นี้วันที่ 15 นะครับ เดือน 10 ตุลา ยังไงลูกค้ารอนิดนึงนะครับฝนตกหนักมากนะครับเขตเชียงรายนะครับ เชียงรายน่าน พะเยา ฝนตกตลอดทางนะครับ ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องพี่พจน์ด้วยนะครับช้านิดนึงนะครับ ลูกค้า ให้ถึงบ้านกันแน่นอนนะครับ เราลุยถึงหน้าบ้านครับฝนตกเราก็ไม่หยุดนะครับ ลุยกันส่งทุกวัน เดี๋ยวก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องพี่พจน์ ตอนนี้เรากำลังออกเดินทางนะครับ ตอนนี้ใส่ safety กันไม่ต้องห่วงนะครับ ปลอดภัยนะครับ นักท่องเที่ยวที่เข้ามาดูช่องพี่พจน์นะครับ ผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเราด้วยนะครับ ตอนนี้เรา เอาพี่พจน์ข้ามเรือไปกับเรานะครับ ตอนนี้ <laughs> โอเคนะครับ ฝั่งนู้นก็จะกลายเป็น ฝั่งจังหวัดน่านแล้วนะครับ ตอนนี้เรากำลัง เดินทางนะครับ ล่องไปตามแม่น้ำนะครับ เรือลำหนึ่งก็จะได้รถ2คันนะครับ เป็นรถกระบะนะครับ ผม โอเคครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องพี่พจน์ครับ FC พี่พจน์ทุกคนนะครับ วันนี้เรามาส่งเครื่องเสียงกันกลางสายฝนเลยนะครับ เราเข้าไปที่จังหวัดน่านกันนะครับ แล้วก็จะมีหลวงพ่อที่ อุตรดิตถ์น้ำปาดนะครับ ผมสั่งของเราอีก1ชุดนะครับ ผม 14,500 บาท ตอนนี้เรามาทางลัดนะครับ เป็นบรรยากาศที่ สวยๆงามๆอีกที่หนึ่งนะครับ ที่เราจะข้ามกันไปนะครับ ตรงนี้จะเป็นโป๊ะที่ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งจังหวัดน่านนะครับ ฝั่งข้ามไปฝั่งนู้นก็จะเป็นอุตรดิตถ์แล้วนะครับ แต่ถ้าเราจากน่านนะเราอ้อมไปทางร้องกวางจะไกลนะครับ เรามาทางนี้มันจะใกล้นะครับ ผม เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า <laughs> เราบุกกันจริงๆนะครับ ส่งถึงบ้านนะครับ ลูกค้าไม่ต้องโอนเงินนะครับ เน้นเลยนะครับ ไม่ต้องโอนเงินนะครับ เก็บเงินปลายทางหน้าบ้านเลยนี่คนขับเรือนะครับ ผมความปลอดภัยสูงไม่ต้องห่วงนะครับ เรามี safety กันทุกคนนะครับ น้องๆใส่ safety หน่อยนะครับ โอเคเราก็บุกน้ำลุย โคลนกันมาถึงวัดพอดีเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงนะครับ ที่วัดเสียงจะเป็นยังไงนะครับ จะเป็นวัดป่านะครับ ตรงนี้ มีศาลาเพิ่งทำนะครับ ผม เดี๋ยวมาฟังเสียงตั้งกันเสร็จนะครับ ที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับอำเภอน้ำปาดนะครับ ที่เราบุกน้ำลุยเขากันมานะครับ ผมมา ทำบุญกันที่วัดเลยนะครับ มากับพี่พจน์ยโส ชุดนี้ผมเอาแค่ 6,900 บาทนะครับ ให้อีก10ชุดนะครับ 6,900 บาทนะครับ ผมยังไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ
ขอพรหลวงพ่อช่วยที
เสียงสุดยอดนะครับพี่ โอเคขอบคุณมากครับ <laughs> ดูนะครับไมค์จะได้4ตัวนะครับ
อำเภ
ลูกค้าแล้วก็
มาด้วย
ตัวปรับ EQ นะครับข้างละ8 band นะครับ16นะครับ ช่องไมค์ได้1 2 3 4 ช่องนะครับ ตัวนี้จะมีตัวคุมไมค์อิสระนะครับ ตัวใครตัวมันนะครับ ผมมีตัวเสียงกว้าง เบสกลางแหลมนะครับบลูทูธได้นะครับ USB ได้ SD card ได้ ตัวนี้จะเป็น power เพลงนะครับ ตัวนี้จะเป็น power ใหม่นะครับ เสียงสุดยอดนะครับ ปรับได้เลย
ลูกได้มา
โอเคนะฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเราด้วยนะครับขอบคุณครับ